สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการอถอนเงินนะครับในแอป Youpik นะครับ หลังจากที่มีการเช็คอินรายวันไปแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราเข้าไปที่หน้าแอป Youpik นะครับ แล้วก็ คลิกไปตรงที่ช่องเช็คอินรายวัน หรือว่าจะเป็นตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงที่บอกว่าเช็คอินเลยนะครับ เลือกทางช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็ได้นะครับ สมมติว่าผมเข้าไปที่ช่องทางเช็คอินเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมคลิกไปแล้วนะครับ เมื่อคลิกไปแล้วนะครับ ผมก็ทำการเช็คอินรายวันไปแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับผม มียอดสะสมนะครับ มียอดเงินสะสมอยู่ที่ สี่ร้อย บาทกว่าๆนะครับ สี่ร้อย บาท สี่ร้อยหนึ่ง บาท ห้าสิบเจ็ด สตางค์นะครับ ผมต้องการที่จะถอนเงินออกมาใช้นะครับ เพราะว่าเราสามารถถอนเงินได้นะครับ เมื่อเราสะสมหรือว่ามีการเช็คอินรายวันจนครบ สี่ร้อย บาทแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้เรานะครับเข้าไปคลิกนะครับ ตรงที่คำว่ารอถอนนะครับ อ่ะ ขอคลิกเลยนะครับ รอถอน อ่า เขาจะมีข้อความว่าคุณถอนสำเร็จแล้วนะครับ ดาวน์โหลดและแชร์เพื่อนได้เลยนะครับ อ่ะ ลองกดช่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปไปก่อนนะครับ ขอแคปหน้าจอเก็บไว้ก่อนนะครับสำหรับการที่ผมได้ รับเงินนะครับ สี่ร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวก็เราจะกดแชร์หรือว่าจะถ่ายเก็บไว้ก็ได้นะครับ ผมก็ลองแชร์ไปก่อนนะครับ เข้าไปกลุ่มเพื่อนลองดูก่อนนะครับ แล้วก็แจ้งเพื่อนด้วยนะครับ ตอนที่เราส่งไปให้เขาช่วยคลิก เปิดให้เราหน่อยนะครับ คลิกดูให้เราด้วยนะครับ ก็จะเป็นการดีเพราะว่าถ้าหากมีการมีการ เปิดคลิก รับจากเพื่อนเนี่ยเราก็จะมียอดเงินเพิ่มขึ้นนะครับ สมมติว่าผมส่งไปสองคนนะครับ หลังจากนั้นครับกลับมาที่เดิมนะครับ ตอนนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่ายอดเงินจำนวนสี่ร้อยบาทนะครับได้หายไปแล้วนะครับ ซึ่งจำนวนเงินสี่ร้อยบาทนี้นะครับไม่ได้หายไปไหนนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้กำลังเข้าสู่ระบบนะครับ พร้อมที่จะทำการ โอนเงินให้กับโอนเข้าบัญชีนะครับของ Youpikker หรือว่าทางสมาชิกนะครับ หลังจากที่ได้มีการหักภาษีแล้วนะครับ และ เราสามารถที่จะเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับ หลังจากที่ครบ สี่ร้อย บาทแล้วนะครับ และก็สามารถที่จะถอนอีกได้อีกตามเดิมนะครับ ถ้าหากว่าเรามีการเช็คอินทุกวันนะครับ ติดต่อกันนะครับ ถ้าหากว่าเรานะครับไม่ทำการเช็คอินนะครับ ติดต่อกันภายใน เจ็ด วันนะครับ ยอดเงินที่เราสะสมไว้นะครับ ก็จะหายไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็อย่าลืมเช็คอินรายวัน และก็ถ้าจะให้ดีนะครับ ให้ทุกคนนะครับ เปลี่ยนจากมาเป็น Youpikker ดีกว่าครับ ซึ่งเราก็จะได้รับเงินคืนนะครับ จากการที่เรา ช้อปปิ้งสินค้าใช้เอง หรือว่าทำการโปรโมทสินค้านะครับ เราก็ได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ อีกทั้งเราก็ได้รับเงินนะครับ จากการที่เราเช็คอินรายวันด้วยนะครับ ซึ่งการเช็คอินรายวันเนี่ยก็ง่ายอันนี้เดียวนะครับ แค่เราทำการเช็คอินรายวันไปนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องไปลงทุนอะไรนะครับ หรือแม้แต่ เราก็ไม่ต้องทำเงินฝากธนาคารจำนวนที่เยอะนะครับ แล้วก็สามารถที่จะมีเงินนะครับ ได้ครั้งละ สี่ร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นนะครับผมจึงขอจบคำแนะนำนะครับ เกี่ยวกับวิธีการหรืออาถอนเงินนะครับ ในแอป Youpik นะครับหลังจากที่เราได้มีการเช็คอินรายวันจนครบ สี่ร้อย บาทแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ